สวัสดีครับ FC IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มาจัดโปรโมชั่นให้กับพี่ๆ FC IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับ รถยนต์คัดพิเศษของร้านเรานะครับ มีมากี่คันก็หมดไปนะครับผมกับรุ่นนี้นะครับ HONDA CITY ปี 2013 นะครับผม คันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ เจ้าของเก่าเป็นข้าราชการครูนะครับ อยู่ที่โรงเรียนแถวๆสระบุรีนะครับนำคันนี้มาเทิร์นรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูม Honda ของสระบุรีนะครับผมและเซลล์โทรตามเราให้ไปซื้อกับลูกค้าโดยตรงนะครับผม รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีขาวๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีชุดแต่งรอบคันนะครับผมมาจากโรงงานแบบนี้ มาพร้อมกับล้อแม็ก HRE ยางปี 24 ของโอตานิทั้ง 4 เส้น ล้อยางก็หลายหมื่นบาทแล้วนะครับผมนี่นะฮะและที่สำคัญรถคันนี้เข้าศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบันนะครับผม รถคันนี้นะครับการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แต่อย่างใดนะครับ และใครที่ชอบประหยัดนะครับผมเอาใจสายชอบประหยัดนะครับ กลัวน้ำมันจะเปลืองนะครับ คันนี้มีพลังงานทางเลือกอย่าง CNG เดิมๆจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ที่ Honda เขาคิดค้นเขาผลิตขึ้นมาเพื่อตอบสนองกับคนที่ชอบสายประหยัดอย่างก๊าซธรรมชาติอย่าง CNG นะครับผมนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะครับ เติม CNG เนี่ยตกกิโลละแค่ 80 สตางค์ถึง 1 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะฮะใครยังไม่มีสตุ้งสตางค์จะไปซื้อรถไฟฟ้าใช้งาน CNG ก็ตอบโจทย์นะครับ เป็นก๊าซพลังงานทางเลือกจากธรรมชาตินะฮะ ด้านในนะครับสวยงามนะครับ เราเอามาเก็บงานเล็กๆ น้อยๆให้นะครับ ผมพวกงานเบาะที่มันมีการชำรุดนะครับ เราก็เก็บงานให้หมดแล้วนะฮะพร้อมสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับ แต่อย่างอื่นเราไม่ได้เก็บเลยนะฮะเพราะว่ารถมันเข้าศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะนะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บอะไรนะครับ ช่าง Honda เขาทำมาให้ตลอดทุกระยะ และที่สำคัญอะไหล่ใช้เป็นอะไหล่ Honda แท้ๆนะครับผมนี่นะฮะระยะถ่ายน้ำมันเครื่องยังไม่ต้องถึงคราวถ่ายนะครับ นี่นะครับระยะถ่ายน้ำมันเครื่องยังไม่ถึงคราวถ่ายเพิ่งเข้าสู่ล่าสุดไปเมื่อตอนเดือน 11 ปี 67 นะครับ จะต้องเข้าอีกทีเดือน 5 ปี 68 นะครับผมพี่เอาไปใช้งานสบายๆ 5-6 เดือนนะครับผม น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ยังไม่ต้องถ่ายนะครับ ภายในนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนวิทยุเป็น 2 ดินของยี่ห้อเคนวูดมาให้นะครับไอวิทยุตัวนี้มันสามารถลิงก์จาก iPhone ได้บลูทูธได้นะครับเล่น DVD ได้นะครับ วิทยุชุดนี้ มีมูลค่ามากกว่าหลายพันบาทนะครับผมคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า แล้วก็ยังเป็นพับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะฮะด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ HONDA CITY นะครับผม เบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ เราจัดการทำงานเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมสวยงามแน่นอนนะฮะรถโดยรวมเอาไปพร้อมใช้งานพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงได้รถปี 2013 มือเดียวป้ายแดงและที่สำคัญยังเข้าสู่บริการของ Honda ทุกระยะนะครับผมนี่นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ รางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับบอดี้สวยจริงๆนะครับผมสีสันก็สวยงามเงาฉ่ำทั้งคันมีเพียงริ้วรอย ตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆจากโรงงาน ด้านหลังในนี้มี CNG จากโรงงานติดตั้งมาให้พร้อม partition ปิดแบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะ นี่นะฮะ ลงตัวนะครับ จัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ไม่ได้โหลดนะครับเขาก็ใส่ล้อขอบ 17 นะครับ พร้อมยางปี 24 นะครับผมกุญแจมีเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม นี่นะฮะรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับไมล์วิ่งมา 200,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมกิโลแท้ๆนะครับผมกล้าการันตีนะฮะ ไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดนะครับรถทุกอย่าง service ภายในศูนย์มี record ภายในศูนย์นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มมีแค่เศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปเท่านั้นเองนะครับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานครับผมเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยหายห่วงผมไปเอามาจากสระบุรีมาพุทธมณฑลสาย2นะครับระยะทางก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับ หลักกิโลไม่แน่ใจเกือบ200โลครับ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับไร้ปัญหาความร้อนนะฮะรถขับขี่ดีจริงๆนะครับผม เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในนะครับกว้างขวาง นั่งสบายแน่นอนนะครับพี่ลองดูดิครับรถรักษาดีขนาดไหนพลาสติกตัวเดิมๆอย่างเงี้ย ยังอยู่ในรถเหมือนเดิมนะฮะเขายังไม่ได้เอาออกทิ้งไปไหนเลยนะครับผมนะฮะวิทยุเป็นของ Kenwood นะครับผมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยแล้วก็มีระยะถอยหลังมาให้ด้วยนะครับใส่เกียร์ R เหยียบเบรกก็แท่นเครื่องก็ไม่สั่นใส่เกียร์ D เหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับผม นะฮะถามว่าทำไมเราไม่ต้องเก็บงานเพราะว่าทุกอย่าง service ที่ศูนย์บริการของ Honda อยู่แล้วช่าง Honda เขาจะเป็นตุกคอยตรวจสอบว่าอะไรเสียอะไรไม่เสียอะไรต้องซ่อมอะไรไม่ต้องซ่อมนะครับเราจะไปละเมิดอย่างนั้นมันไม่ดีหรอกครับเพราะว่าเขาให้ช่างผู้เชี่ยวชาญจาก Honda เป็นคนวิเคราะห์ทุกอย่างนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้ไปนะครับคันนี้มี record อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของ Honda นะครับผมแนะนำถ้าไม่สบายใจซื้อไปเอาไปเข้าที่ศูนย์ได้เลยทุกอย่างจะบอกมาหมดเลยนะครับว่ารถคันนี้เคยผ่านการทำอะไรมาบ้างนะฮะใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับซื้อรถแบบนี้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพราะว่าทุกอย่างมี record ไว้ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับผมคุณจะได้ไม่โดนย้อมแมวนะขับไปปุ๊บซื้อไปใช้งานปุ๊บระยะต่อไปเอาไปเข้าศูนย์แล้วก็ขอ record ศูนย์ดูว่าเคยผ่านการทำอะไรมาบ้างนะครับนี่นะฮะมันจะดีนะครับใครดูรถไม่เป็นพาเพื่อนมาช่างมาช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับผมการเข้าศูนย์ Honda แต่ละครั้งไม่ได้ค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงนะครับผมอย่างหลักกิโล เช็คหมื่นโลก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นเลขคู่อย่าง 40,000 โลก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 3-4,000 บาทนะครับราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะใครที่อยากได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับ Honda City CNG โรงงานปี 2013 มือเดียวป้ายแดงออกห้างตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเดลเลอร์ผมแนะนำรีบจับรีบจองราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแล้ว CNG ไม่ค่อยได้มีมาแล้วนะครับคันนี้เป็นอาจจะเป็นคันสุดท้ายที่ผมได้อาจจะได้มานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ เขาก็เริ่มขายแล้วก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวมัดจำมาคุณได้รับรถแน่นอนนะครับเรามีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมงถึงบ้านท่านส่งเย็นนี้ถ้าอยู่ไกลพรุ่งนี้เช้าได้รับแต่ถ้าอยู่ไกลค่าส่งแพงต้องรับกันได้นะครับเพราะว่าคุณเลือกที่จะไปอยู่ไกลเองนะครับเราอยู่ center ของประเทศแล้วครับเมืองหลวงของประเทศกรุงเทพมหานครขอบคุณครับ